สวัสดีครับ ผมธานีชูชาตินะฮะประธานเบนซ์วงศ์สว่าง วันนี้เรามีความยินดีที่เรามาร่วมงาน Bangkok Used Car Show and Import Car Show ครั้งที่ 5 เราจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะเราไม่เคยออกงานที่ใดเลย ครั้งนี้ครั้งแรกเราก็จัดเต็มรูปแบบเต็มที่นะครับ เรา ยกกองทัพ Mercedes-Benz มาทั้งหมด เกือบ 100 คันเนี่ยฮะมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อ รถทุกคันคุณภาพคัดสรรเต็มที่นะฮะไม่มีการ ลดหรือบั่นทอนคุณภาพลงไปเลยแม้แต่นิดเดียวเราต้องการให้ผู้บริโภครู้ว่ารถมือสองเนี่ย มีราคาที่ถูกกว่ารถป้ายแดงและคุ้มค่าคุ้มเงิน คุ้มประโยชน์ของท่านที่จะลงทุน ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้คุณภาพกลับไปเต็มร้อยจริงๆครับ มันหมดยุคของการที่จะหลอกลวงหรือ ย้อมแมวอะไรลักษณะนั้นไม่มีอีกแล้วครับในงานนี้เราโปรโมชั่นนอกจากเราจะรับประกันสินค้าเป็นเวลาสูงสุดถึง3 ปีเต็มแล้ว ลูกค้าก็ยังได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือไปก็เป็น iPad mini แล้วก็ มีร่มมีรางวัล มีของชำร่วยติดไม้ติดมือไปหลายหลายรายการนะครับรถที่นี่ท่านสามารถ มั่นใจได้เต็ม 100% ว่าโอนได้ปลอดภัยเพราะว่ารถทุกคันเรานำมาจาก Mercedes-Benz Thailand เท่านั้นครับ Mercedes-Benz Used Car Only พูดง่ายๆเลยว่า รถมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงหมดทุกคัน เราประกอบธุรกิจด้านนี้มาร่วม10 กว่าปีแล้วครับ 15-16 ปีแล้วเพราะฉะนั้นความชำนาญการทางด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพสินค้าหรือ ความถูกต้องของสินค้าเนี่ยเราตรวจสอบชัดเจน 100% ครับดังนั้นเราจึงมีจุดยืนที่ชัดเจนก็คือไม่จำหน่ายรถนำเข้าอิสระเลยจำหน่ายเฉพาะรถที่มาจาก Mercedes-Benz ประเทศไทยเท่านั้นครับขั้นตอนการตัดสินใจซื้อเนี่ยตอนนี้ ท่านไม่ควรจะเสี่ยง หรือวัดดวงกับการที่จะเงิน2 ล้าน 3 ล้านมาเสี่ยงกับความถูกต้องหรือไม่เพราะฉะนั้นการที่ผู้บริโภค ถามว่าไปเสี่ยงกับ ความถูกต้องอย่างนั้นคุ้มไหมไม่คุ้มครับผมตอบเลย ดังนั้นซื้อกับรถ ร้านอย่างร้านค้าที่มีชื่อเสียงมีการรับประกัน และมาจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงนี่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับซื้อรถมาแล้วสามารถซ่อมได้ทั่วประเทศไทยทั่วราชอาณาจักรโดยตัวแทนจำหน่ายที่แต่งตั้งอย่างเป็นทางการทั้งประเทศเลยครับ ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย